สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันที่ 7 กรกฎาคม 67 ครับ ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลข ครับแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ 8 กรกฎาคม 67 เด้อครับผมครับ สำหรับเมื่อวานนี้ก็มี นำเสนอไปก็จะเป็นเลขของ พ่อไพบูลย์นะครับพี่น้องพ่อไพบูลย์ครับปล่อยต่องวดครับเมื่อวานนี้ครับแล้วก็มา เมื่อเช้านี่ก็จะเป็นเลขของ พ่อลาดพร้าวเด้อครับพี่น้องพ่อลาดพร้าว เด่นเดินดีครับหรือว่า เลขชุดประกบ พ่อลาดพร้าวกับเด่นเดินดีครับรวมไปถึงเลขพี่พร ครับ แล้วก็สูตรเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับถ้าพี่น้อง FC บ่เห็นคลิปก็ย้อนไปเบิ่งได้เด้อครับผมครับลงไปแล้วคือพ่อลาดพร้าวครับ เอาในคลิปนี้ครับผมครับมานำเสนอแนวทางตัวเลข ที่เด็ดคือกันครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเลขของ พ่อกระนวลครับ เพิ่นก็ฝากขอโทษพี่น้อง FC มาอยู่ครับผมเพราะว่า เพิ่นก็เพิ่งจะหลุดไปครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานี่คือ หลุดทั้งสองสูตรเลยครับผมเพิ่นจะมีสูตรบนสูตรล่างได้ครับพี่น้องครับ ครับเก่ามาเชียร์ก็ เห็นครับพี่น้องเนาะพอก็ส่งมาให้ตลอดก่อนหน้านั้นแล้วก็ลงคลิป ก็ถือว่าเดินดีครับผมครับถือว่าเดินดีมากกว่าหลุด ครับงวดนี้เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับผมเดินไปเบิ้งน้ำกันแล้วก็ เลขของ พี่ประกายครับผมลาวพัฒนาพี่ประกาย ครับ แล้วก็ในส่วนที่ชุดประกบเด้อครับผมเดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะเอาเลข เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดี FC ส่งให้เนี่ยครับผม ไปประกบกับพอกระนวลให้พี่น้องเบิ้งครับนี่ก็เป็น ชุดหนึ่งนะครับผมครับที่น่าสนใจครับพี่น้องเนาะครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับรวมเซียนในคลิปนี้ครับพี่น้อง นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมพอกระนวล ครับ พอกับพ่อเลขออกพอจะโทรมาได้ครับพี่น้องเนาะครับจริงๆกับว่าจะลงแตะมือว่านแหละครับผมพอดีอยากนำครับ แล้วก็ ขอขอบพระคุณพี่ประกายครับผมครับ เอาเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับผมมื้อนี้ก็จะเดินทางไป ส่งปู578เด้อครับผมครับมื้อนี้เพิ่นจะกำหนดมีพิธี ส่งปูแล้วครับผมครับ ครับเอาไปเบิ่งตัวเลข ลาวพัฒนา ในคลิปนี้นำกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาที่สำนักแรกครับผม ครับ เพิ่นเพิ่งจะหลุดไปงวดว่างหันครับผมหลุดทั้งสูตร เด่นบนสูตรเด่นล่างครับผมหลุดไปทั้งสองสูตร ครับ งวดนี้มาตามกันต่อครับพี่น้องครับตามกันต่อ ครับ เด่นบนล่างครับผมแต่ว่าก็จะแยกเป็นบนเป็นล่างเด้อครับพี่น้องพ่อกระนวล ครับ เด่นบน5กับ6ครับผมเด่นบน5กับ6ครับ แล้วก็เด่นล่าง4กับ5ครับผม4กับ5นี่คือเป็นสูตร ที่เพิ่นให้ครั้งแรกนะครับผมสูตร2ตัวครั้งแรก เพราะว่าเพิ่นจะมีเน้นอยู่ตัวหนึ่งคือ เลขตัวสุดท้ายครับผมคือ5งวดนี้เน้น5ได้อครับพี่น้อง เน้น5แต่ว่า2สูตรกับชนที่5ได้ครับผม2สูตร ต่อมากับคลิปนี้ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับเอามาให้พี่น้องเบิ้งอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่า จะเอาเลขเด่นเดินดีนี่ประกบกับ พ่อกระนวลครับผมครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมก็คือได้678ได้ครับผม678ได้678เดี๋ยวเอาไปประกบครับพี่น้องเนาะ เอาไปประกบ เป็น อีกชุดหนึ่งครับผม ครับหลังจากที่ คลิปก้อนหน้านี้ประกบพอลาดเผากับเด่นเดินดีครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเด่นเดินดีประกบพ่อกระนวลครับ เด่นเดินดีประกบพ่อกระนวล นี่แหละครับ ได้9คู่เหมือนกันครับ งวดวันที่8กรกฎาคม67เด้อครับพี่น้อง เด่นเดินดี678พ่อกระนวล ครับได้4 5 6ครับผม ได้4 5 6ครับ ซึ่งก็พอดี ซ้ำกันครับพี่น้องเนาะก็เลยเอาหามาตัวเดียวครับผม4 5 6พ่อกระนวล ประกบคู่ได้9คู่แล้วครับผม กับแต่ว่าก็มีขีดเส้นใต้พี่น้องซี่คือ เลขติดหาได้ครับผมเลขติด5เพราะว่า เลขพ่อกระนวลที่นำเสนอช่วงแรกๆนี่เพิ่นเน้นตัวใดสิมาตัวนั้นครับ วันนี้เพิ่นเน้นหาครับผม เห็น5ล่าง ครับ2ตัวบนล่างก็จะมี6 4 6 5 6 6 7 4 7 5 7 6ครับ8 4 8 5 8 6ครับ ตัวเน้นก็จะมี6 5 7 5 8 5ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เบื้องเด้อครับผมครับ เพื่อว่าชุดนี้ลงล่างครับผม6 5 7 5และ8 5ตัวเน้น ครับ มาที่เลขพี่ประกายได้ครับผมครับ วิ่งบนกันล่างครับ2กับ7เน้น2ครับ2ตัวบน4 2 5 2 3 2เน้น52ครับผม เน้นที่52ครับ แล้วก็มาที่3ตัวบน3 5 2 1 5 2ครับ หลักร้อย3กับ1เน้นไปที่3ครับผม หลักร้อย3กับ1เน้นไปที่3ครับหลักร้อยพี่ประกายกับพี่พรครับพี่น้องเนาะ ชนกันที่3เด้อครับผมครับพี่พรก็ลงไปแล้วหลักร้อยเพิ่นก็มี3ครับ หลัก10ล่างครับผม7 8 9เน้นไปที่7ครับ ประกบคู่ล่างก็จะมี73ตัวเน้นเด้อครับผม73 83แล้วก็71ครับ นี่ครับพี่น้องลาวพัฒนาพี่ประกาย ครับ แล้วก็ลาวพัฒนา ชุดเด่นเดินดีประกบพ่อกระนวลนี่แหละครับ ในคลิปนี้ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ลองพิจารณาเบิ่ง เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ได้เห็นกันแล้วก็เบิ่งเป็น ข้อมูล เป็นแนวทางกันเด้อครับพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งไว้ครับเลขของพี่ประกายครับผมหรือว่าเลขชุดประกบ ที่นำเชียร์พารวยให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละครับผมครับชุดประกบบ่ว่าจะเป็น สูตรที่ว่า เด่นเดินดีประกบพ่อกระนวลครับ ก็มาเชียร์ที่ขีดเส้นใต้หาเนี่ยเพราะว่า เลขพอเพิ่นจะมีอีกสูตรหนึ่งครับผมคือว่าสูตร เด่นลางที่เพิ่นให้ตัวเน้นมาคือหาเด้อครับพี่น้อง ก็เลยเน้นขีดเส้นใต้ไว้ที่ เลขหา3คู่นั่นแหละครับพี่น้องเนาะครับ เอา ก็ลองเบิ่งครับผมครับท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับในงวดวันที่8 กรกฎาคม 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ